ค่ะตอนนี้เราได้มาอยู่ ที่วัดอินทขิลนะคะ เป็นสะดือเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ ใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ ก็คือที่เดียวกันเลยนะคะ ทำไมเราถึงเลือกที่นี่เนาะ เพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นใจกลางของเมืองเชียงใหม่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานที่ ทรงพลังงานเลยมากๆเลยนะคะของเมืองเชียงใหม่ที่นี่เขาก็จะรู้จักกันดี ในด้านของ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าใครที่ต้องการค้าขายที่ดินหรือว่ามีเรื่องเดือดร้อน เกี่ยวกับที่ทางเลยนะคะ เขาก็จะมา ไหว้ขอพรกันที่นี่กันเลยนะคะ เราเลือกที่นี่เพราะที่นี่เป็นสิริมงคลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆในชีวิตของเราที่เราติดขัดหรือว่า ตกต่ำในเรื่องไหนอยู่นะคะ การที่เราเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานที่ดี การที่เราได้เข้ามาอยู่ในสถานที่ณตรงนี้นะคะ พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวเรา พลังงานของมวลสารที่อยู่ในวัดนี้ที่อยู่ณตำแหน่งนี้นะคะ จะช่วยปัดเป่าช่วยเปลี่ยนแปลงพลังงานธาตุของ ทุกคนทุกท่านรวมถึงเจ้าชะตาเทียนด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นกฎการสั่นสะเทือนของพลังงานข้างในให้กลับแปรเปลี่ยนอยู่ในความที่ balance สมดุลนะคะ อันนี้ก็ลึกลงหน่อยเนาะ ใครที่ยังไม่รู้เรื่องก็ฟังไว้ก่อนนะคะ เมื่อกี้นะคะ เกดก็ได้เข้าไปขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในพระวิหารเรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวก็จะได้นำพาพวกเราทุกคน นะคะ สวดบูชาพระพฤหัสกันนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ว่าด้วยคุณงามความดี เป็นดาวที่ว่าด้วยการในเรื่องของบุญกุศลนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสโคจรไปถึงดวงลัคนาใครหรือไปถึงใคร หรือว่าส่งแสงส่องถึงเรื่องบางเรื่องของดวงเรา คือทุกคนนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่งนะ ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องนะ ณ วันนี้ตอนนี้นะคะ เกดจะพาพวกเราทุกคนเชื่อมกับดาวพฤหัส ให้เต็มที่เลยนะคะ เป็นดาวที่ว่าด้วยบุญกุศลไง ใครมีเรื่องอะไรอยู่ ที่ยังรอคอยความสำเร็จหรือปรารถนาสิ่งใด วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องเคราะห์นะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญกุศลโดยตรงนะคะ คืนนี้วันนี้ตอนนี้เทียนของท่านได้จุดไปเรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะได้สวดเชื่อมบุญกับดาวพฤหัส เพื่อที่จะให้อักขระตรงนี้นะคะ เข้ามาล้อมรอบในตัวเรา แล้วก็ในอักขระเนี้ยมีอักขระที่ว่าด้วยดาวพฤหัสด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับบุญกุศลด้วยเนาะ ก็จะได้จับขั้วกันจะได้ดึงเข้าหากันได้อย่างเต็มที่นะคะ ต่อไปนี้พวกเราทุกคนก็ให้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ เราก็จะ สวดไปพร้อมๆกัน ใครสวดไม่เป็นก็ฟังแล้วก็น้อมจิตไปได้นะคะ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตัง วะเนจราจิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะ สักขิงสุ คันหิตุง พรัมมมันตันติ อักขาตัง ปริตันตัมพะนามะเห สาธุ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้วัดอินทขิลสะดือเมือง องค์หลวงพ่อขาวที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาอำนาจบารมีของพระองค์ท่านทั้งหลาย ได้มาเปิดอักขระในเทียน อักขระที่อยู่เบื้องหน้านี้ของเจ้าชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้อักขระในเทียนนี้ ประสิทธิผล ส่งผลถึงยังแก่เจ้าชะตา เปิดดวงดี เปิดบุญวาสนา เปิดบุญใดที่เคยสร้างเคยทำไว้ในอดีตชาติ อนันตชาติที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนาที่เคยสร้างเคยกระทำไว้ดีแล้ว ในอดีตชาติ อนันตชาติที่ผ่านมา ขอดวงบุญทั้งหลายจงเชื่อมหากัน จงรวมตัวกัน ให้อักขระนี้ได้ไปเปิดทางให้บุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยสร้างเคยทำได้มาเชื่อมหากันณบัดนี้ ในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้อธิษฐานจิต เนื่องจากเป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีได้ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งราศีมีนเป็นราศีบ้านเกิดเมืองนอนของพระพฤหัส ดวงชะตาของเจ้าชะตาทุกคนที่อยู่ในเล่มเทียนนี้จะได้รับการเปิดบุญวาสนา เปิดบุญเก่าที่เคยสร้างเคยทำมาด้วยทานศีลภาวนาณบัดนี้ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายคิดด้วยชอบประกอบด้วยธรรม นำซึ่งประโยชน์ส่วนตนและบุคคลทั่วไปและบุคคลส่วนรวม ขอให้สิ่งนั้นสมปรารถนาเร็ววัน สิ่งใดที่อธิษฐานจิตขอพรมาเนิ่นนาน แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าขอให้อักขระในเทียนนี้ได้เปิดทางเชื่อมโยงกับดาวพฤหัส ให้จิตอธิษฐานให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าทั้งหลาย สมดังใจปรารถนาสำเร็จทุกอย่างตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายอธิษฐานจิตคิดด้วยชอบประกอบด้วยธรรมด้วยเทอญตั้งแต่บัดนี้ไปสำเร็จสมปรารถนาทุกท่านเทอญสาธุ สาธุ สาธุ ทุกท่านอธิษฐานจิต ตามแต่ของตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการเชื่อมนะ ตอนนี้นะคะ ในขณะที่พวกเราอธิษฐานจิต อักขระตรงนี้ได้อยู่ล้อมรอบ ได้เข้าไปอยู่ในตัวของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ การอธิษฐานจิตถึงบุญกุศลของพวกเรานะคะ หรือดาวพฤหัสนะ หรือบุญกุศลของพวกเรานั่นเองนะคะ จะแรงมาก จะส่งฤทธิ์ส่งผลอย่างแรงนะคะ ในตอนนี้นะคะ ให้พวกเราตั้งจิตอธิษฐานได้เลยค่ะ อย่าลืมกล่าวคำสาธุหลังจากอธิษฐานจบนะคะ